เคยสงสัยไหมทำไมบางคนถึงโกหกได้แนบเนียนจนจับไม่ได้ บางครั้งคำโกหกมันดูสมจริงกว่าความจริงเสียอีก จากการศึกษาทางจิตวิทยา สมองของคนที่โกหกบ่อย จะพัฒนาให้จดจำคำโกหกได้เหมือนเป็นเรื่องจริง นั่นหมายความว่าคนที่โกหกเก่งมาก อาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองโกหกอยู่ นักโกหกมืออาชีพใช้เทคนิคเหล่านี้ เพื่อให้คำโกหกของพวกเขาดูสมจริง หนึ่ง พวกเขาสร้างรายละเอียดมากกว่าปกติ สอง พวกเขาควบคุมภาษากายให้ดูเป็นธรรมชาติ สาม พวกเขามักจะใช้จิตวิทยาหลอกให้เหยื่อเชื่อสนิทใจ คนที่โกหกเก่ง มักใช้จิตวิทยามืดเพื่อควบคุมเหยื่อ พวกเขาทำให้คุณสงสัยตัวเอง และทำให้คุณเชื่อในสิ่งที่พวกเขาบอก อย่าตกเป็นเหยื่อ นี่คือสามวิธีจับโกหกที่ เอฟ บี ไอ ใช้ หนึ่ง สังเกตการกระพริบตา คนโกหกมักกระพริบตาบ่อยกว่าปกติ สอง ถามคำถามที่ไม่คาดคิด นักโกหกมักจะตอบติดขัดเมื่อถูกถามเรื่องที่พวกเขาไม่ได้เตรียมไว้ สาม เช็คภาษากาย คนที่โกหกมักจะเลี่ยงการสบตาหรือแสดงออกผิดปกติ